รับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ อังคารที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ 7:39 น.ครับ นี่เป็นม็อบแรกของคณะราษฎรอย่างเป็นทางการนะครับ มาติดตามในแฮชแท็กม็อบ10 กุมภาพันธ์ครับพรุ่งนี้นะครับ รวมพลคนไม่มีจะกินตีหม้อไล่เผด็จการ พบกันที่หน้า Skywalk หน้า MBK Center 10 กุมภาพันธ์ 2564 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ราษฎร ร่วมกับเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนร่วมกันประกาศก้าว ว่าเราจะไม่ยอมทนอีกต่อไปนะครับ นี่ใช้กระแสของทาง ขับไล่รัฐประหารเมียนมาด้วย เห็นไหมครับ ตีนี่ฮะที่พม่าก็ตีหม้อตีกระทะไว้นี่ครับ นี่ฮะขึ้นมาบนหลังคาเลย ใครเอากะลามาด้วยถ่ายคลิปดีๆชิตังเมโป้งกะลาแตก วันรุ่งขึ้นสั่งปิดโรงงานและขายหม้อยิ่งหลอน ประเพณีตีหม้อไหไล่เสนียด คันนี้บอกว่าตีหม้อ30กว่าใบจะต้องกิน พิซซ่า112ไหม พกช้อนไปด้วยดีไหม นี่ครับก็อันนี้เป็น ทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการเลยนะครับ เป็นทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการแล้วก็14 ชั่วโมงที่แล้วมติชนก็ ออกข่าวเลยราษฎรนัดชุมนุม10 กุมภาพันธ์รวมพลคนไม่มีจะกินดูสักนิดนะครับ นี่เรียกว่าเป็นม็อบแรก อย่างเป็นทางการเลยนะครับ ภริชชีวลักษณ์นี่เพนกวิน แกนนำราษฎรแสดงความเห็นผ่าน Facebook เพนกวินภริชชีวลักษณ์ด้วยว่า ใครไม่ทนกับรัฐบาลชุดนี้เลิกงานแล้วถือหม้อออกจากบ้านมาตีไล่เผด็จการพร้อมกันที่ Skywalk BTS สนามกีฬาแห่งชาติหน้า MBK Hall 5 โมงเย็นเป็นต้นไปตีให้เผด็จการรู้ว่าประชาชนไม่เอาพวกคุณ โปรดสวมหน้ากากอนามัยพกเจลล้างมือเว้นระยะห่าง ใครไม่มีหม้อ สามารถตีขวดน้ำหรือสิ่งอื่น แทนได้ ทั้งนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานแกนนำราษฎร อีกหลายคนก็ร่วมกันเผยแพร่นัดหมาย นี่ครับอานนท์นำพาด้วยนะครับคุณอานนท์นำพาคุณ ทรายอินทิราเจริญปุระอานี่ฮะมติชนรวบรวมมาเยอะเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับอันนี้ของเพนกวินนะครับนี่ของคุณอานนท์ยกที่หนึ่งแม่ ทนายอานนท์นี่ยกที่หนึ่งใช่ ใช่นี่หมายความว่าอันนี้เป็นอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ไม่ใช้เราชนะใช้ภาชนะ ไม่ใช่เราชนะใช้ภาชนะ นะครับขอบคุณมติชนนะครับ ไปดูความเห็นที่ส่งมาที่มติชนหน่อยครับ เสร็จธุระที่กรุงไทยแล้วไปต่อชอบสโลแกนปลุกขึ้นไหม คราวนี้หลังแผ่วไปค่ะ นี่บอกว่าได้งบแล้วสิ ไทยแลนด์ ไม่สู้ อยู่อย่างทาส เมียนมา ไม่สู้อยู่อย่างไทยนี่ครับ เหมือนกันนะครับลองไล่ลงไปดูข้างล่างใครไหว ไปก่อนเลยแอดจะไม่ทนแล้วนี่ฮะเริ่มกระจายแล้วนะครับ ม็อบเผด็จการมาตีหม้อไล่เผด็จการม็อบ10กุมภาพันธ์มาม็อบ10กุมภามาตีหม้อไล่เผด็จการที่หน้าสกายวอล์ก MBK นี่ครับ มวลชนคนไปม็อบ เมื่อคืนนี้อะไรอ่ะ ฉันรอวัคซีน พี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาไม่รู้ที่ไหนนะครับ ถึงเวลาเอากะลามาเคาะอันนี้ข่าวสดนะครับข่าวสดคนไทยตีหม้อ คนไทยก็ตีหม้อราษฎรเผด็จการราษฎรร่วมกับเครือข่ายแรงงานนี่ฮะอันนี้ก็ MBK พอ10 กุมภาตีหม้อไล่ไอเฮีย เหมือนกันครับเหมือนกัน เรื่องเล่าเช้านี้ครับเพนกวินนัดม็อบรวมพลคนไม่มีจะกิน ตีหม้อเผด็จการ อันนี้คนพม่าร่วมใจต้านรัฐประหารนะฮะ นี่นึกถึง ราษฎรในกบฏบวรเดชเลยนะครับเนี่ย น่าสนใจนะ หรือเรียกราษฎรธิปไตยอ่ะราษฎรธิปไตย ขอบคุณทุนก่อนนะครับชาวพม่า ร่วมแรงร่วมใจสนับสนุนการชุมนุมต้านรัฐประหารนี่คือน้ำใจเดียวกันเพื่อทวง ประชาธิปไตยคืนจากเผด็จการทหาร การทหารสร้างความหายนะประเทศ นี่ครับพร้อมกันครับ ได้โปรดอย่านิ่งเพราะ เพียงคุณไม่ได้เดือดร้อนช่วยกันเถอะเสียงของคุณมีค่า ปาร์ตี้หม้อยกที่1รวมพลคนไม่มีจะกินนะครับ อันนี้เพจแนวร่วมการชุมนุม นั่นหมายกลุ่มราษฎรถือเป็นครั้งแรกของปี 2564 ระบุรวมพลคนไม่มีจะกินตีหม้อและเผด็จการลง พบกันที่ MBK Center พรุ่งนี้ครับ 10 ชั่วโมงที่แล้วเพนกวินนัดชุมนุม ม็อบ 10 กุมภา ทำกิจกรรมตี หม้อไล่เผด็จการ อันนี้อะไรคุณอนุทินอะไร คนที่ไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญขอให้สงบปากสงบคำเพราะไม่เกิด ประโยชน์มีแต่บั่นทอนกำลังใจเพราะถ้าไม่ได้บริหารประเทศเอาเวลาไปทำ เพื่อที่จะเข้าบริหารประเทศดีกว่า อันนี้แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมครับ ไทยรัฐก็ประกาศแล้วนะครับนี่ฮะกลุ่มราษฎร ไทยรัฐไม่ได้ประกาศไทยรัฐรายงานข่าวโทษครับ ประกาศร่วม เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิมนุษยชน จัดม็อบ10 กุมภาพันธ์รวมพลคนไม่มีจะกิน ผมดูแบบล่าสุดครับผมดูแบบล่าสุด How to หม้อแบบไหนเคาะแล้วได้เสียง คีย์ E หรือ C sharp minor อยากได้เสียงคีย์นี้ด่าประยุทธ์แล้วเคาะจังหวะ อันนี้ไอเดียแปลกดี สงสัยหนูคนนี้เรียนดนตรีนะฮะ ถ้าตำรวจบ้านเรายังมียางอายก็อยากบอกว่าพวกนายก็ทำ แบบพวกเขาได้ ลุกขึ้นมาอันนี้ทหาร อันนี้เป็นตำรวจเมียนมายก3นิ้วใช่ไหม พฤติกรรมจัดหาวัคซีนของไทยเรียกว่าผูกขาดหรือเปล่าคนไทยขาดโอกาสในการเลือกวัคซีนที่มีคุณภาพราคาที่เหมาะสม ทันใช้ประโยชน์มีคุณค่าเรียกว่ากฎหมายผูกขาดมีหลายฉบับนำมาใช้กันหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยอันนี้มาอ่านทีหลังนะครับในวัคซีน อันนี้ผมดูในเฉพาะ ของไอ้นี่หน่อย ม็อบ10 กุมภา ม็อบ10 กุมภานี่คือจะได้เห็นอารยะขัดขืนของราชการไทยบ้างไหมเอ่ย ได้แต่คิดแล้วสงสัยอันนี้เผด็จการพม่าชี้ลงมา นี่ครับ อันนี้ประชาชนยืมล้อมแล้วก็ทหารตัวเล็กลง ก็ต้องดูครับต้องดู เรายังไม่เห็นข้าราชการออกมานะ ดูเป็นส่วนใหญ่ พรรคพลังประชารัฐไม่มีความจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มาดูแบบติดอันดับกันนะครับแฟนรายการ ตอนนี้ก็มีกระแสแบนเมียจำเป็นนะ เด็กไทยเยาวชนไทยคนที่ใช้ Twitter เนี่ย เริ่มมอง ว่า ละครไทยไร้สาระกันบ้างแล้วนะครับแล้วเขาก็ไปเปรียบเทียบกับ ซีรีส์เกาหลีในการโปรโมทประเทศในการ มีพล็อตใหม่ๆ character ใหม่ๆเนี่ยฮะ นะซีรีส์เกาหลีเจอกันทีไรชวนกิน ลำยอนไม่ปิ้งกระดูกชุก โช โซจูทุกเรื่องเป็นการโฆษณาวัฒนธรรมการกินเลียนแบบละครไทยไม่เอาบ้าง ไปกินผัดไทยกะเพราไข่ดาวพระเอกตากน้ำฟรีหยิบหลอด ดูดรีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยฮะนี่เนี่ยผมชอบนี้มากนี่ผมพอดีไปอ่านมาก่อน จิตหาพิกัดรักคือ The Best ภาพสวยมากเอาจริงๆบทพระเอกนางเอกเป็นนักวิทยาศาสตร์พระเอกเป็นทหารอากาศบทดีภาพสวย อาชีพมีเป็นร้อย นางเอกไทยบางทีไม่รู้ทำอาชีพอะไรบ้างนะ <laughs> นี่ครับ สมัยก่อนก็มีผู้กองยอดรักอะไรเงี้ยเนาะ เลดี้บันชัม ก็โอเคดูต่อครับม็อบ10 กุมภา แล้วก็ยังมีเนี่ยแฟนรายการไหมฮะถ้ามองทางขวามือเนี่ย ข่มขืนผ่านจอพอกันที บางทีเขาก็เบื่อพล็อตเก่าๆแล้วนะ พฤติกรรมจัดหาวัคซีนนี่ฮะ ม็อบ10 กุมภา ไผ่ดาวดิน เกิดอุบัติเหตุยางระเบิด ชนเกาะกลางถนน อ่านแล้วรีทวีตหน่อยครับ อันนี้บอกว่าเผื่อใครสงสัยคาใจทำไมนักข่าวช่องต่างนำเสนอข่าวม็อบประชาธิปไตยไทยน้อยกว่าม็อบในพม่า คือสื่อช่องสลิ่มทีวีสลิ่มมีจริงบางช่องหนักมากห้ามออกข่าวม็อบเด็ดขาด ช่องนายทุนบางช่องทำได้แค่นั้นเสนอเพื่อเอาเรตติ้งหวังยอดวิว จริงครับอันนี้เห็นด้วย อันนี้บอกว่าอะไรความเห็นที่ว่าม็อบไทยไม่มีอะไรใหม่เดิมๆวนเป็นปีไม่ยกระดับสักทีแต่รักษาคุณภาพลักษณ์ เชิญตั้งกลุ่มม็อบจ้ะแล้วจัดม็อบแบบที่อยากได้ อยากทำในม็อบรุนแรงไหมถ้าทุกคนเห็นว่าดีก็ไปงานคุณจบ นี่ครับตอนนี้กำลัง เป็นกระแสเริ่มมานะครับ เป็นกระแสเริ่มมาครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับบันทึกไว้ 7:50 น.อังคารที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 ครับผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ